สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับเนาะ สวัสดีพี่น้องทั้ง YouTube ทั้งเพจ Facebook พร้อมเด้อพี่น้องนะครับ มาพบมาพ้อกับบ่าวเพ็ชร คอสะพาน คือเก่าครับพี่น้องนะครับ นะพี่น้องทั้งในประเทศแล้วก็พี่น้องต่างประเทศพร้อมเด้อนะครับ ทั้ง กัมพูชา ลาว เวียดนาม อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์นะครับเนาะ สู่ผู้สู่คนแล้วกันนะครับทั้งโซนเอเชีย โซนยุโรป แล้วก็โซนอเมริกาพร้อมนะครับเนาะ อ่า มื้อนี้ได้เมนูแบบสบายๆเด้อพี่น้องนะครับเนาะ ไปชมกันครับ ย่างหนูเด้อพี่น้อง ปิ้งหนู หนูพุก นี่เรียบร้อยแล้วนะครับ หมักเรียบร้อยแล้วนะครับ ใส่ พริกไทย ผงชูรสแล้วก็รสดีนะครับ น้ำมันหอยหน่อยนึงครับ ซอส ซอสน้ำมันหอย แล้วก็สิมี กับตำแจ่วดำเด้อพี่น้อง เดี๋ยวสิเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งนะครับ แจ่วดำมื้อนี้ จี่หมักเล่นก่อน นะตำแจ่วครับ อ่ะแจ่วดำนะครับก็สิมี พริกผงนะครับเนาะ มีหอมป้อมด้วยพี่น้อง แล้วก็หมักเล่นที่เขา อ่าจีมานั่นแหละนะครับ แล้วก็สิมีเครื่องปรุงก็สิมีน้ำปลาร้าผงชูรสแล้วก็บักนาวครับ มาเริ่มขั้นตอนเลยครับ หอมป้อมครับ ใส่ฮากไปพร้อมเด้อพี่น้อง ใส่หอมป้อมก่อน ตำ ให้แหลกก่อนพี่น้อง พริกผงครับ ใส่ลงไป นี่ มักเผ็ดก็ใส่หลาย บ่าวนี่ก็มาให้กำลังใจให้เราพี่น้อง พี่ก็ตากผ้า มันหยดครับพี่น้องเอ้ย ลูกพี่ตากผ้าหลังมาเพชรนั่นแหละ สวัสดีพี่น้องนะ
สวัสดีครับ
พี่ตากผ้าอยู่เด้อพี่น้อง ตำให้แหลกเข้ากันเลยครับ กับพริกนะ นั่นก็นี่ครับเล่น ใส่ลงไปตำลงไปครับ ไปย่างหรือไปจี้ให้มันสุกก่อนเนาะ เป็ดเนี่ย ตำใส่กันเลยบัดนี้ครับแหลกๆเลย เราไปจิตักใส่ถ้วยก่อนเด้อค่อยปรุงครับพี่น้อง ตักใส่ถ้วยเรียบร้อยแล้วนะครับปรุงรสด้วยน้ำปลาและน้ำตาลไอ้ปลามปลาแดก พี่น้องใส่ลงไปหมดเลย ผงชูรสครับ น้ำลงไปครับ นี่ เป็นอันเสร็จสิ้นแซ่บกว่าสุดเชื่อครับพี่น้อง สุกแล้วนะครับเนาะนี่ ดูนะ กรุบกรอบๆนะครับ <laughs> ออกสีดำๆแน่นะครับแต่ว่าสุกแน่นอนครับนี่ นะครับแจ่วเขาก็ได้แล้วนะครับ แล้วก็มีผักนะครับ พวก มะเขือนะครับข่า กันตรงเด้อนะครับเอามา ลวกกับนะครับ นี่ กับบรรยากาศศาลาคือเก่าเด้อพี่น้องนะครับเนาะอาจจะได้ยินเสียงน้ำไหลนะครับแล้วเสียงนกฮ้องพร้อมเด้อข้างห้วยนะครับศาลาบ่าวเพ็ชรนะครับเนาะหลายคลิปพี่น้องที่ติดตามรับชมมาก็จะเห็นตลอดนะครับบ่าวเพ็ชรถ่ายให้เบิ่งอยู่นะครับศาลาบ่าวเพ็ชรเนี่ย นะ พี่น้อง ตัว เบิ่ง ย่างทอด นุ่มๆเลยพี่น้อง นี่ขามันนี่ละของแซ่บมันนะ ลองจิ้มก่อนหมักพอดีป่ะ มันจ่วยๆ ต้องกินร้อนนะพี่น้อง ลวกหน่อข่า เนี่ยหนังมันน่ะ กรอบ มันผักกันต้มพี่น้อง มันแห้ง กินแบบ ย่างสุกใหม่ๆเราไม่กินเนี่ยโอ้โห พี่น้องเอ้ย ขาอ่อน หอม แจ่วนี่ลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้องใส่บักเล่นเข้าไปลดความความเผ็ดลง นะครับเพิ่มความนัวของหมักเล่นใส่ อืม กับข้าวปรุงใหม่ๆนี่โต๊ะโถกับจ้ำแจ่วนี่ กินจ้ำแจ่วซื่อกับผักนี่ก็เรียบร้อยแล้ว อืม เบิ่ง อันนี้ตับเด้อพี่น้อง อืม คักหลายพี่น้อง เนาะ สุดท้ายพี่น้อง อิ่มละ คลิปนี้ใส่มือเลยพี่น้อง โอ้ อ่า กินน้ำหลายดี แซ่บ <laughs> เอานะครับขอบคุณพี่น้องนะครับที่ติดตามรับชมนะครับทางช่อง YouTube ทางเพจ Facebook พร้อมเด้อนะครับพี่น้องที่ติดตามทางช่อง YouTube ก็ ให้ติดตามเพจ Facebook บ่าวเพ็ชรนำแน่นะครับเนาะอยู่ ลิงก์ข้างล่างนะครับใต้คลิปเนี่ยนะตรงอธิบายคลิปเด้อพี่น้องกดตามลิงก์เข้าไปนะครับเพจ Facebook นะครับเนาะ ขอบคุณพี่น้องที่ให้กำลังใจและก็ติดตามบ่าวเพ็ชร มาตลอดนะครับเนาะเอาไว้เจอกันคลิปต่อไปเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่าวเพ็ชรลาพี่น้องก่อนครับ สวัสดีครับ แซ่บกว่าซุเทื่อพี่น้อง